พวกเรากบ
หลาม
วันนี้เราจะมาหนีสัตว์ประหลาดในเขาวงกตกันนะครับยูฮ
โอ้
ู
โฮ เหมือนเดิมทุกครั้งเลย
เออเป็นการเปิดคลิปที่แบบว่าจำเจมากเลยนะครับ
งั้นเราเปิดแบบใหม่บ้างไหม นี่ไงแบบเปิดปุ๊บก็จะมีแบบฉากระเบิดเหมือนกับ Mask Rider ไง
เอางี้นะถ้าฉันพูดว่าพวกเรากบและนายหลามหลังจากนั้นก็ระเบิดได้เลยนะ
โอเค
มาแบบเท่ๆเลยนะ
ได้
พวกเรากบ
หลาม
โอ้โห
เออ
สะเก็ดระเบิดเต็มหลังเลยมั้งเนี่ย
เฮ้ย หันหลังไปดูซิ โอ้โฮ หลังเป็นรอยด่างเลย <chuckles>
วันนี้เราเปิดตัวกันบนตึกนะผมเพราะว่าเราจะวิ่งออกไปด้านนอกบ้างนะครับผมปกติเราจะวิ่งจากด้านนอกเข้ามาในตึกใช่ไหมแต่ในคลิปนี้เราจะวิ่งจากตึกไปด้านนอกบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะ
โอ้โฮ
แล้วสัตว์ประหลาดที่เราจะมาหนีในวันนี้ก็คือ House Head นะครับผม
เย่ ๆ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  โย ๆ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 
แต่ว่าตัวใหญ่เราคงหนีไม่ได้นะเราจะหนีเป็นตัวจิ๋วของ House Head ละกัน
เฮาเฮ็ดน้อย <chuckles>
ใช่ ไปดูกันสิว่าจะเป็นยังไงทุกคนเราจะหนีรอดกันหรือเปล่านะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับผมกด Subscribe ด้วยที่สำคัญสำคัญที่สุดกดแชร์นะครับขอบคุณมากทุกคนครับถ้าเราจะวิ่งหนีสัตว์ประหลาดเราจะต้องวิ่งลงตรงนี้ไงแต่ฉันอยากจะลอง test ว่าถ้าเกิดว่าเราแบบว่าลงกระโดดลงไปเลยเราจะตายหรือเปล่าเนี่ยลองโดดไปดิ
ฉันว่าไม่ตายหรอกนะ
ลองดู
เฮ้ย ลาก่อนทุกคน โอ้ ลดแค่ สิบ เอง
เฮ้ยใช่หรอลองโดดดูก่อน
<chuckles>
เฮ้ยเออเลือดลดสิบว่ะงั้นก็แสดงว่าเราไม่ต้องเดินให้เสียเวลา
เนี่ย โดด แบบนี้ยังไม่ตายเลยมั้งเนี่ย เฮ้ย ไม่ตายจริงด้วย
<laughs> ยิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่อีก <laughs> และนี่ก็คือ House Head แบบตัวใหญ่ ส่วนนี้คือ House Head ตัวน้อยนะครับ
บักตัวน้อย
การโจมตีของมันอาจจะแบบว่าไม่ได้รุนแรงเท่าตัวใหญ่นะฮะแต่ว่ามันก็น่าจะรวดเร็วแล้วก็ฆ่าเราได้เหมือนกันเดี๋ยวจะลองให้มันกัดฉลามด้วยแล้วกันนะดูซิว่าเป็นยังไง
อ้าว จะกลายเป็นเหยื่อเหรอ?
มาดู อุ้ย โอ้โห
โอ้
ตอนนี้ผมมีเลือดหนึ่งร้อยนะมาดูซิว่าจะโดนตีกี่ทีตายนะ โอ้โหรอบละห้าสิบก็คือโดนสองทีตายเฮ้ย
โอ้โฮ <giggles>
โหดใช้ได้เลยฉันอยากจะให้นายทำให้ตัวใหญ่เป็นตัวเล็กหน่อยแล้วลองมากัดเราดูซิมันจะกี่ทีเอาให้เล็กเท่าตัวจิ๋วเมื่อกี้
อ๋อ โอเค ๆ
บางคนอาจจะถามนะว่าทำไมถึงไม่เอาตัวใหญ่มาย่อให้มันเล็กแล้ววิ่งไล่เราผมจะบอกว่าความเร็วมันจะเร็วเท่าที่มันแบบตัวใหญ่เดินนะถึงแม้ว่ารูปร่างมันจะดูเล็กแต่ว่าไอ้นี่ของมันน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ระยะก้าวใช่ไหม?
เออระยะก้าวมันมันจะเท่าตัวใหญ่อะทุกคนอะลองมาดูแล้วกันว่าเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเร็วมากเลยไหมโอ้โหดู
โอ๊ย <chuckles> โอ๊ย ตาย <chuckles>
ทีเดียวตายอะทุกคนซึ่งมันต่างจากน้องจิ๋วนะเห็นไหมน้องจิ๋วมันจะเดินช้าลงหน่อยมันไม่เร็วเวอร์แบบเมื่อกี้อันนี้มันยังพอหนีได้เว้ยอันนั้นคือมันโกงเกินไปนะครับเราก็เลยจะหนีเป็นน้องจิ๋วแทนโอ้โห
เออ ใช่เลย
โอ้โหโอ้ my god โอ้ my god
นี่กระโดด โอ้โฮ กระโดดเชือก เออ โอ้โฮ
แต่ไม่แน่นะฉลามเราอาจจะปรับระดับยากนะให้แบบว่าตัวใหญ่มาย่อเป็นเล็กแล้วหนีแล้วกันเนาะปรับระดับความยากเพิ่มแต่ว่าตอนนี้หนีตัวจิ๋วก่อนมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่าถ้าตัวจิ๋วเราไม่รอดก็คือไอตัวใหญ่เราก็ไม่รอดอ่ะ
อ๋อ <chuckles>
เดี๋ยวผมจะให้มันอยู่ในเขาวงกตสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะทุกคนส่วนเราก็จะไปอยู่บนตึกกันนะครับระหว่างที่เรากำลังแบบว่าลงมาเราอาจจะเจอมันดักก็ได้นะ
แล้วเราก็ตายไปเลยไง
เออเฮ้ยไม่ตายหรอกเชื่อเลยว่าบางทีมันอาจจะแบบว่าอยู่ในเขาวงกตแมงมุมมันจะเวียนหัวก็ได้ไปฉลามไปเร็ว
<chuckles> อานี่
ระหว่างที่เอ้ยโดดลงไปเลยโดดลงไปเลย จะได้ไม่เสียเวลา
โดดเลยนะ
เออวิ่งออกจากที่นี่ให้ได้แนะนำเลยแนะนำ
อ้าว นี่มันทางวน
โอ้โหไอ้นี่มันยังวิ่งตรงนี้ได้อยู่ ตอนนี้แยกกันแล้วทุกคน
อ อ้าว โอ้โฮ แยกกันเร็วมาก
ฉันได้ยินเสียงของมันว่ะมันร้องมาอะไรเขาเจ้าอะไรอะ
<chuckles> ใช่เหรอ
ตอนนี้ฉันกำลังหาทางออกแล้วฉันไม่สนใจแล้วบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่โดนไล่เลยนะครับ
เฮ้ย ฉันก็เหมือนกัน
นี่มันอาจจะหลงเขาวงกตแล้วก็ได้นะตอนนี้
เฮ้ย แข่งกันไหมล่ะว่าใครจะไปถึงก่อน
เอาปะล่ามาสิฉันว่าฉันถึงก่อนว่ะ
เอาเลย เออ
ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่ายี่สิบล้านปี
โอ้โฮ อายุเท่าไรกันเนี่ย <chuckles> อ้าว
เฮ้ย <laughs> สวัสดีสวัสดีเพื่อน
<chuckles> เฮ้ย แซงไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยจะวิ่งจะวิ่งจะวิ่งอืออือ จะไปไหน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 
โอ้โฮโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย <chuckles>
ฉันจะออกจากที่นี่คนเดียวเว้ยยูฮู ไม่ต้องมาจะฆ่าฉันเลยนะฉลามเมื่อฉันเจอทางออกแล้วเย้ ยูฮูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้ย
เออ ฉันจะไม่ตาย ฉันจะไม่ตายคนเดียว
ฉันคิดไว้แล้วว่าตัวนี้มันจะต้องไม่เก่งมาก
อืม ฉันว่านายเก่งกว่านะ <chuckles> สองนัดก็ฆ่าฉันได้แล้ว
เอ
<chuckles>
เพราะว่าฉันคิดไว้แล้วไงว่ามันต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนไอ้ตัวนั้นจะต้องหาเราไม่เจอแน่นอนเว้ยฉันก็เลยฆ่านายเล่น
งั้นต่อไปเรามาแข่งกันออกจากที่นี่ โดยต้องออกได้แค่คนเดียวไปเลยไหมล่ะ <chuckles>
เอ อเดี๋ยวค่อยไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ
เออ ฉันเอาตอนนี้เลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นมาทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะทำการ add ไอตัว House Head เนี่ยแบบว่าให้เยอะๆเลยนะตัวเล็กๆอะประมาณสักสิบตัวแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยถ้าตัวเดียวไม่น่าจะแบบว่าฆ่าเราได้นะ
ตัวเดียวมันอ่อนแอเกินไป
เอออ่อนเกิน
ตั้งแต่วิ่งมาก็ยังไม่เห็นเลยเนี่ย <chuckles>
ใช่ไปดูกันเลยทุกคนครับว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่าฮะสิบตัวไปดูกันเลยครับ ข้างล่างนี่มี House Head อยู่ทั้งหมดสิบตัวนะครับมาดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฉลามฉันว่าเราไม่ต้องลงตรงนี้แล้วเราโดดลงตรงนี้เลย
เฮ้ย เอางั้นเหรอ
เออมาดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคนผมจะเปิดให้มันไล่ฆ่าเลยแล้วกันนะครับไป
เฮ้ยยะ
ยู โดดไปเลย
เฮ้ย ยิงใหญ่ โอ้โฮนี่
อืม
โอ้โฮ กระแทกพื้นอยู่ดี
เฮ้ย นายอยู่ไหนนายอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ไป
อาในนี่ ๆ ๆโอเคๆ
นำนำนำไปนำไป
มา ๆ ๆ ๆ
ฉันจะตามนายเองรอบนี้เราต้องโดนไล่แน่นอนเพราะว่ามีตั้งสิบตัวถ้าเกิดไม่โดนไล่นี่คือแบบตัวนี้คือ number กากสุดๆนะ
<chuckles> นัมเบอร์ กากด้วยนะ
เอออาจจะกากเท่าๆกับไอ้พวกเจลลี่เมาส์อ่ะเฮ้ยฉันได้ยินเสียงมัน
เฮ้ย ฉันยังไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
นี่ไงนี่ไงเขาเจ้าเนี่ยโอ้ยโอ้ยมันตามหลังมา
เฮ้ย
นี่นี่นี่มันตามหลังมามันตามหลังมาโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเจอดักเจอดักเจอดักโอ้
โอ้ยเห็นแล้ว
my god โอ้ my god โอ้ my fucking god
สอง ตัวสอง ตัว
เจอสองตัวแล้วทุกคน
สองตัวรอตามนายอยู่ ระวังด้วยนะ
แต่เราก็ไม่หวั่นเราไม่หวั่นเราวิ่งไปเรื่อยๆนะตอนนี้อย่าเจอทางตันก็พอ
อย่าหวั่นไหวเด็ดขาด
เฮ้ยมันไม่ตามแล้วว่ะสงสัยมันหลงว่ะ ฉันว่าเจลลี่เมาส์มีคู่แข่งแล้วแหละความกากที่สุดอะ
อืม แต่ไอ้ตัวนี้มันไล่ตามเรานะ ไม่เหมือน Jelly Mouse ที่ไม่ไล่เลยอะ
เอเจลลี่เมาส์นี่น่าจะกากสุดลองมาก็ตัวนี้ทุกคน เนี่ยข้าวเจ้าเออไปไปต่อเลยแต่
เฮ้ย เราอาจจะต้องให้ตัวใหญ่แล้วมั้งเนี่ย
เออแต่เอ้ยเอ้ยโอ้โหรอดว่ะคือแบบขนาดสิบตัวนะเรายังโดนไล่แบบแค่สองตัวทุกคนและอีกที่เหลือมันหายไปไหน
เฮ้ยถึงแล้ว นี่ไงเจอแล้วตัวหนึ่ง
เออมันเดินแบบติดๆว่ะทุกคนมันแบบจำบ้าจำบ้าฉันมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งคือฉันอยากจะรู้ว่าไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมันสามารถวิ่งในเขาวงกตได้หรือเปล่านะลองดูป่ะ
เอา เอาเลย เอาเลย
เฮ้ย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 เราลองเราลองอยู่ในร่อง
อ้าวก็วิ่งได้นี่นะ
มันฆ่าเอ้ยมันฆ่าเราได้เว้ยเฮ้ยเออ
โอ้ฆ่าได้ <chuckles>
งั้นลองมาหนีตัวใหญ่ดูสักรอบนึง
เอางั้นจริงดิ <chuckles>
เออเอาเลยไปเลยฉลามไป โอ้โหโอ้ย <laughs> ไม่ทันเดินไปไหนเลย
โอ้โฮ นั่นสิ ฉันว่ามันไม่ไหวหรอกนะ
นายเห็นตรงนั้นไหม House Head ตัวใหญ่ที่ยืนอยู่บนตึกอ่ะ
เห็นชัดแจ๋วเลย
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปแล้วขึ้นตึกให้ได้โดยที่แบบว่ามันจะวิ่งมาหาเราเราก็ไปวิ่งไปหามันน่ะ
วิ่งเข้าปากมันเลยหรือเปล่า? <chuckles>
<laughs> เออวิ่งเข้าไปอยู่ที่บ้านมันน่ะ <laughs> มันเริ่มเลยดีกว่าฉันจะเปิดให้มันไล่เราเลยละกันเราก็วิ่งเข้าไปได้เลยเราต้องพยายามหลบในเขาวงกตให้ได้นะ
โอเค
<laughs> ทำไมเสียงนายมันดูแบบไม่มีความหวังเลย
ใช่ ไม่มีความหวังหรอก อืม ตายแล้วพวกเราอะ
ไปเลยไหมเฮ้ยวิ่งมาแล้วไปเลยรีบไปเลย
เฮ้ยๆมันมันวิ่งติดตึกอ๋อ
ไหน
มันมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วเอ้ยเอ้ยเราฉีกขวาดิมันมาซ้ายว่ะ เออเราฉีกขวากระโดดวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดไปวิ่งกระโดดไป วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆอุ้ยเร็วมากเร็วมากต้องวิ่งไปขวาต้องวิ่งไปขวาเร็วเร็วเร็ว เราต้องทำให้มันติดขัดว้าย
ไม่รอดหรอก ฉันบอกแล้ว
ผมจะทำการเพิ่มจำนวนนะครับผม House Head ตัวจิ๋วเนี่ยประมาณแบบเยอะๆเลยนะเนี่ยผมใส่ไว้เยอะเลยเห็นป่ะครั้งนี้นะผมจะมีอาวุธที่สามารถแบบว่าใช้ได้ด้วยแต่ไม่ใช่อาวุธโจมตีมันนะเป็นอาวุธทุ่นแรงของเรา ผมทำการแอดรัวๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย
สักพัก <sneezes> Stop working <chuckles>
เครื่องหลุดเครื่องแหลกแล้ววะ <laughs> ตอนนี้น่าจะเยอะสุดๆเลยบอกเลยน่าจะเกินยี่สิบตัวและอาวุธที่เราจะใช้กันคืออะไรไหนโชว์คนดูซิฉลาม
ไม่ โอ้โฮ
เอ้ย สู้กับแมงมุมก็ต้องใช้อาวุธที่มันเป็นแมงมุมใช่ไหม
ใช่
นี่เราก็สามารถที่จะบินข้ามไปได้เลยทุกคนแล้วก็วิ่งบนเขาวงกตไปเลยนะมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าทุกคนครับผมจะเปิดให้มันวิ่งไล่เลยไปเลยฉลามไป
เอาจริง ๆ นะ ฉันว่าถ้ามีอันเนี้ย เราอาจจะรอดจากไอ้ตัวใหญ่ก็ได้นะ
เออเดี๋ยวลองหนีตัวใหญ่ด้วยฉันวิ่งด้านบนเลย <laughs> ขี้โกงกันไปปะเนี่ยถ้ามันมาฉันก็จะกระโดดข้ามได้เลย นี่ฉันได้ยินเสียงมาแล้ว
โอ้โฮ โอ๊ย จะตก อ้าว จะตาย <laughs>
อะไรวะ วิ่งด้านบนเลยนี่ฉันขี้โกงฉันขี้โกงเอ้ยฉันเจอมาแล้วโดดข้าม ฆ่าฉันให้ได้สิวะพวกแมงมุมหน้าโง่
อี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย โดนละโดนละ แต่ฉันควบคุมอ้า
อ้าวตายแล้วเหรอ
เฮ้ยทำไมตกยาแมงมุมตายเฉยเลยอะเป็นอาวุธที่ไร้ประโยชน์มากเฮ้ยฉลามจะคิดอะไรออกแล้ว
คิดอะไรเหรอ
เราไม่ต้องเดินให้มันเหนื่อยเราขี่เครื่องบินไปบนตึกเลยไหม
ก็ดีนะ
แต่เราต้องเจอกับตัวใหญ่นะ
โอ้โฮ
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลยก็ได้
มาเดี๋ยวนายเป็นคนขับนะฉลาม
โอเค
จะไปมันวิ่งไล่แล้วโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วรีบไปรีบไป
เฮ้ยไปเร็ว
ถ้าลงจอดบนตึกได้แสดงว่าเราผ่านเลยนะ
โอเคอัลฟาวันบินไป้เลย
โอ บินไปเจอกับตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่มันแบบมาอย่างรวดเร็วเราต้องรอดนะเราอย่าโดนฆ่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใกล้มันใกล้เข้ามาทุกที
เฮ้ยเครื่องบินบิน
เฮ้ยเฮ้ยไปไปไปโอ้โหรุนระทึกมาก
เออ
โอ้ยเอามารอดแน่นอนรอดแน่นอน
ไปจอดบนตึกเหรอ
จอดบนตึกให้ได้อย่าให้ระเบิดอย่าให้ระเบิดถ้าจอดไม่ได้ต้องวนนะต้องวนจอด
<chuckles>
เฮ้ย
เออมันอยู่ข้างใต้
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เดี๋ยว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  เครื่องบิน ทำไมเครื่องบินมันดูหนักๆวะ เอาว่ะเอาว่ะลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย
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 เฮ้ยเอ้ยเบรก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 อ้า
อ้าว
อ้าวเรียบร้อยขอบแมป
<chuckles>
แต่ว่าเราก็ทำดีที่สุดแล้วฉลามไม่เป็นไร
มันเลยป้ายอะ <chuckles>
แสดงว่าแต่ก่อนอาชีพนายคือคนขับรถเมล์ใช่ไหมเนี่ยชอบขับเลยป้ายเนี่ยเวลาฉันขึ้นรถเมล์ทีไรนี่ต้องวิ่งตามทุกที เราลืมหนีอีกตัวหนึ่งเลยนะทุกคนนั่นก็คือ living building นะครับเป็นตัวที่เป็นตึกนะอ่ะลองย่อส่วนดีกว่าเราจะย่อส่วนให้มันเล็กนะทุกคนแล้วก็ลองวิ่งหนีในเขาวงกตดูผมว่าตัวนี้มันโหดอะโหดที่สุดแล้วตัวเนี้ย แต่จริงๆตัวนี้ไม่ต้องออกโรงก็ได้นะเพราะว่าสองตัวก่อนหน้านี้เราก็แพ้
แพ้ทุกตัว
พอนายเห็นมันวิ่งมาปุ๊บเนี่ยนายก็วิ่งหนีได้เลยนะ
ฮะ ไอ้นี่นี่ฉันมีวิธีทำให้ชนะกว่านั้นนะ
เฮ้ยอย่าขี้โกงดิหาได้นิสัยขี้โกงมาจากไหนเนี่ย
จากเจ้ากบอ่ะฉันฉันไม่แน่ใจเหมือนกันนะจากจากก็จบกบนะ
<laughs> เจ้าจบ เฮ้ยมาแล้วไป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 
ไปไปไป
วู้ว้าย
อะไรโดนแล้วล่ะ โอ้โหโคตรแรงเร็วเร็วสุดๆเลย
นี่แหละความโหดของมันนะผมเราไม่ต้องเห็นตัวมันมาวิ่งไล่เราก็ได้ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยนะครับผมใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าสนใจร่วมปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยขั้นต่ำสามสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็สั่งซื้อเสื้อได้ที่เพจ Photoshop ช่วงนี้เสื้อที่ขายอาจจะน้อยนิดนึงนะทุกคนแต่ wristband ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม
เย่มาเจ้ากบเดี๋ยวฉันพากลับบ้านมานั่งรถเข็นเลย
ไปแล้วผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบาย
เขียนเร็วๆหน่อย
<chuckles>
<laughs> บินกลับบ้านไหม โอ้โห
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ย
มันจะถึงไหมเนี่ยบ้านเนี่ย